ก้วนหญิงพร้อมหรือยังครับ เชิญเลยครับมาสนามแรกเลย
มีไหนพ้อง
โอ้โหมีกี่คนนี่ ปัจจัยมี12นะ
หญิงมีกี่คน ลงไปหาน้องเสียงดวง
ครับ มาเลย มาด้านหน้านะครับขอถ่ายคลิปออกมาสวยๆหน่อยนะฮะ ตอนนี้ครับผมยังอยู่ที่สนามป่าตึง ตำบล สันทรายนะครับ ตอนนี้ เกม G-Folk Woodball รอบสาธิตกวนประจายคือปอน้อยนะครับเนาะ สามารถคว้าเสื้อ G-Folk ไปครองแล้วหนึ่งตัวด้วยความบาเต็มใจของพ่อกำนันนะฮะ <laughs> พลาดกันไปนิดน้อยเดียวผมได้ ตอนนี้เรามาดูกวนแม่ยิงพ้องครับเดี๋ยวจะมีไผ่พองมาดูครับคนแรกขึ้นเลยครับ แนะนำตัวด้วยครับเชิญเลยครับ
คนแรกชื่ออย่างเจ้า
ไอ้คำสุริยนต์
นี่อ้ายคำสุริยนต์
สุริยนต์
กติกาครับเขาหู้กันแล้วนะห้ามออกห้ามเลยเกต จบบ่เกิน3นะ เกตอินวันได้3แต้ม โอ้ยแห้งกันลังดีทะลุ0แต้มครับ ท่านต่อไปครับ
คนที่สอง
ศาสีวิมลทวีคุณ
ศศิวิมลครับ
เจ๊ จูนอ
มาแล้วห้ามออกห้ามเลยเกตจบบ่เกิน3เกตอินวันได้3แต้มจบ2ได้2แต้มจบ3ได้1แต้ม
ผู้จัดการไหนบอกว่าจะต่างซ่อมมือมันไปเนี่ย ป้าทอนคนที่สามค่ะ
ป้าทอน คนที่3มาเลยครับมาเลยเอาไม้มาเลยครับ อ้าวชนครับยังอยู่
คนที่สี่เตรียมใจ
สุภาวัน
เตรียมใจ
เยี่ยมเสิร์ช
ป้าเตรียมใจนะ
เตรียมใจก็ได้
นี่โอ้โหโอ้ยออกก่อนแล้วครับ อ้าว0
แม่จันสี
แม่จันสีครับนี่ลูกสีส้ม
มาได้แล้วแถวก็ได้กันนี่กัน
เหมาะกันแล้ว
หลอกโกนนี่มาได้มันได้ตี
บ้านโป่งสลีนะครับเนาะ โอ้โชคดีครับยังมีเจือกช่วย เสื้อเขียวนี่บ้านโป่งสลีนะ
จันสมเนาะ
จันสมปิมปา
จันสมปิมป้า
วงศลีค่ะ
โป่งสลี
โอ้น่าจะอยู่ตั้งกลางเนาะ
<laughs> 5สนามนะ5เกตนะสำหรับสาธิต
ออกแขนนี่ ออกแขนนี่
อ๋อครับ
ศูนย์จันสม
บุปผากองล่าพงศลี
อันนี้ชื่ออย่างเจ้า
บุปผากองล่า
พงศลี
จนลูกแดงกันนะ
ขอบอกไว้ก่อนว่าเสื้อของมืออันกุมแม่หญิงตัวน้อยนะครับใส่ไปได้ก็คือไปฮือลูกฮือหลานใส่เอาเด้อ
คุณแม่ชื่ออะไรบอกอีกทีแม่จันดีวิชัยกูลปะตึง
แม่จันดีครับป้าตึง วิชัยกุล ป้าตึง นี่
คนนี้บอกชื่อด้วยค่ะ
แสงจันทร์ขันธกิจค่ะ
แสงจันทร์
ขันธกิจ
ขันธกิจ มาแล้วครับ โอ้ตอนนี้มีไข่ป้นมุมสักคนกะ ป้นแล้วมาแล้วป้นหนึ่งคน
แม่คนสุดท้ายดีของเพื่อน
ชื่อสวยก็ต้องตีสวย
ยังดีมีตัวแทนกลุ่มป้นมามุมหนึ่งคนเนาะ เล่นเลยครับข้างที่สองกับข้างที่สาม
ให้ลูกหน้ามาก่อนแจกเจ้า
ครับลูกนี้มาก่อนครับ
หน้ามาก่อนเจ้า
เล่นก่อนเลย
วางอยู่หน้าประตูเนอะ
เอาอย่าเลยนะอย่าเลยนะอย่าเลยนะ
จอดจอด ไหลลงมาแฮม
มันบ่เลยกับแต่มันบ่มีมุมยิง ศูนย์แต้ม
ต้องยิงทีเดียวใช่ไหม
ครับต้องยิงภายใน3คนนี้มาเลยครับ ต้องยิงเลยครับ เดี๋ยวครับ คนอื่นอย่าพึ่งนะครับ ต้องเล่นให้ครบ3ครั้งก่อน ต้องยิงครับ ถ้าวางแบบพ้นมุมนี้ต้องยิงไกลอย่างเดียวครับ เข้าก็เอ้ยเกือบ ต่อไปลูกนี้ครับ สีส้มยิงเลยครับ ไฟบังคับ
ชื่ออย่างนั้นนะกันเนอะ สีโม
น้อย น้อยแบบได้มุ้งไหมอันเนี้ย ลองยิงออกกะ
ลองยิงพอกะลองยิงพอกะเอ้ยสวดไปหน่อยเดียวมาคนต่อไปครับ
ไม่ดีเนี่ย โอ้โห
หยุดโอเคยิงได้ ไก่น้อย
เอาเลยหนึ่ง
ไปแล้ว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  โอ้ย ถ้าสนามแรกมีใครยิงเข้ากับศูนย์แต้มเต่ากันถือว่าบ่เสียหาย
แม่มันเสียหายเนาะ
สบายใจที่สุดคือคนตีออก
เนี่ยนี่จะเข้านี่ ไปซื้อบ้านอ่ะ โอ้เดี๋ยวบุ๊บอ่ะ
ส่งให้ถึงคือตรงโอ้มาซื้อละ ต่อไป
มาเข้าสักคน
ยิงเลยครับ ครั้งที่สาม
ผายิงลูกเดียว ยิงลูกเดียว
มา ศูนย์หมด ครับ
อันนี้มัน
บ่ต้องยิงนะครับเอาลอง โอกาสเพื่อมันฟุก มุมนี่
ไปเล่นอย่างนอก
คือว่าถ้ายิงเข้านี่ผมดึมมาเล่นตัวเลยนะ
เก่งล่ำละ
เก่งล่ำ เก่งล่ำ ต่อไปครับลำดับการขึ้นเหมือนเดิมครับ ครับ มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามีใครทำแต้มได้
ไม่มีใครได้คะแนน
ครับ นี่ ตอนนี้เรามีแชมป์ประเภทชายมายืนกำกับนี่ <laughs> แนะนำได้เลยครับ ถามได้เลยนะนี่มันผ่านมาแล้ว
เขาจะเอาแต้มที่เขาตั้งสอง เนาะ
เอาทีละแต้มครับ
ใช่เดี๋ยวเขาก็ยิงเขาไปพุ่นอ่ะ
แม่น
แน่น
เยี่ยม
เดี๋ยวเขาตีของเขาไปกันตื้อ
<laughs>
ท่านตีออกแล้ว
มาแล้ว โอ้แหงล่ำก้าออก อูมดชิดนะ <laughs> แหงยังดีอยู่ครับ
หมดสิทธิ์ครับจ้อยเตรียมมาจนก็มาแบบเตรียมจนของเจ้าไปว่าเลย มาแล้วมาแล้ว โอเค
เอาละ
ไก่ไม่ได้
เวลาแข่งแต้นี่เขาจะมีกวดละ5 คนเท่านั้นนะครับ
อ้าวจันสี อะไร
นี่ครับนี่เป็นเกมสาธิตเขากันเลยให้เล่น หมดกูคนแล้วครับ
ไปกะได้กะ เอาไปกะก็มา
11 คนนะตอนนี้ดู10 คนครับในสนาม
อะไรเลยจนออกไป เออมา
9 คนครับ สีขาวสีขาวสีขาวกระแทกแล้ว เอาละไปหน่อย
จอนหาได้คำไว้เน็ตเน็ต เขาจะได้ส่งใช่ไหม เอาแต่ตั้งเอาสามเอาเนาะ จนเลย อะไรแล้ว
แอมหนึ่งคนครับ
จนของไอ้
เอาละระเบิดก็ระเบิดก็ระเบิดใครก็ อยู่ในสนามเจ็บกัน สีส้มเล่นก่อนครับ
นั่นก่อน
วางให้ได้สามวางให้ได้สาม
เอาหนึ่งแต้มไปก่อน
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มมาแล้ว
จันสียะเนาะ
เจ้า
จันสีหนึ่งแต้ม เอาขอหนึ่งแต้มขอหนึ่งแต้ม
แต้ม
ขา
โอ้ยเบี้ยวไปหน่อยนะฮะ
วางจะ วาง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอเค
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม โอ้วางจะอีมดซิดครับบ่มีมุมยิง เสียของเลย
จันสมเนี่ยค่ะ
มาแล้วจังเดียวกันก็ ยังมีมุมยังมีมุม
นี่ได้อยู่นี่เป็นมือโปร
โอ้
นี่เป็นมือโปรได้อยู่
เอ้ย เอ้ยโอ้ กั้นหายใจสิ2 วินาที
เตรียมยิงมาแล้ว
ถ้ากระดิ่งบักขึ้นไปดังบนนี่เรียบร้อยนะโดนตีเด้งเลยนะ
แม่กันตีตรงนี้ไปไหน
เล็งแม่น
เล็งเล็งเตรียมเล็งหางจัดแม่นเลยค่ะเอาเลยเลยคุณนาใกล้คุณนาหน่อย
เยี่ยม เอาละเริ่มมีคนได้แต้มละ
ได้หนึ่งแต้ม
ได้อยู่ได้อยู่
เอายิง
ครั้งแรกในชีวิตเอาหน้าเล่นไปเถอะ
เกมแรกเนาะ
แม่เนาะบ่เคยเล่นเลย
เอาละต่อไปสนามนี่ครับ ไข่ได้หนึ่งแต้มคนสุดท้ายขึ้นก่อนครับ
แต้มคนสุดท้ายก็แม่เตรียมขึ้นก่อน
ไปแล้ว ออกศูนย์ กำลังหาขึ้นน้ำหน่อย <laughs> เอาละ ระวังนะถ้าคนนำออกคนตามนี่จะออกตัวเอ็มหลายคนอยู่ละ
เตรียม เว้นหน้าไปปุ่น
<laughs>
มาทางนี้เว้นมาทางนี้
เมื่อกี้ลมปัดเลยนะ
ลมปัดหน่วยหม้อ
เยี่ยม
จอดลูกจอด
สั่งได้ลูกนี่สั่งได้หูกำหูกำอยู่ นั่นนั่นนั่นเอ้ยเจือกช่วยเจือกช่วย
ดีได้เหรอ ได้ดี เขาก็เลี้ยงสี เขาก็ได้อะสูง มันเสียตัวน้อยบ่เอา
เอ้ย จะพังไปแก้ตัวเตี้ยตี <laughs> มันชนะเขาได้พังไปแก้ตัวเตี้ยเชี่ยตัวน้อยมันใครได้เลยนะ <laughs>
เอาไปลูกหลาน
<laughs>
เสริมได้มันเสริมได้
นี่ <laughs> มันก็
บ่ฮ้อนเลยแหละ
ใส่เลยเย็นเลย อันนี้เบอร์ XL ครับ
อ๋อนี่ XL เปิดสีจ้ามาหน่อยให้ได้สีส้มสี
ครับ
งามงามไม่ดีงามของเปิ้ลเนี่ยมาเข้าลายแล้วนะ
เดี๋ยวรอผมสั่งทำแหมล็อตหนึ่งก่อนครับ
โอ้ย มาเข้าลายอ่ะตัวนี้เข้าลายอยู่
แหมคนแหมคนตอนนี้เข้าไลน์อยู่2 คน3 คน
จอนกำ
ลูกที่จะเล่นก่อนนะครับลูกนี้1ลูกนี้2แล้วก็สีส้ม3อันนี้คือปล้นลายแล้วนะครับ
ไปอยู่หน้าไปเลยเนอะ
ไปเล่นช็อตที่3ต่อเลยครับ สวยก็สวยก็ล่ำก็ ลองมาลุ้นดู ได้เสียงอยู่ได้เสียงอยู่ ได้เสียงอยู่ ครั้งที่3ครับ ถ้าเข้ากับ1แต้ม ก็จำเป็นน่ะ ตีเลย โอกาสสุดท้าย yes อุตส่าห์ปั่นไส้แล้วนะ มาเลยครับ ยังไม่ได้แต้มเตือ มาแล้วดึบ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 มาเลยครับครั้งที่3ต้องยิงเพื่อ1แต้ม ถ้าได้แหมหนึ่งก็เป็น2เป็นผู้นำละ
ได้อยู่เนี่ย เนี่ยเสื้อตัวนี้จะได้อะ
เอ้ย เอาละ ยังบ่ได้เตี้ย ผู้นำแค่1แต้ม เพราะฉะนั้นคนที่มี0แต้มไม่ต้องกลัวครับเปิ้นนำแค่แต้มเดียว ยังมีโอกาส
ใจเย็นๆเนาะ
ใจเย็น ต้องยิงครับต้องยิง3เลย
ยิงเลยวะต้องยิงแล้วไปยังไม่สีไก่แล้วนี่ยังได้อะ เอาสีเข้าเลยบ้าน
เอาละคิดว่าเป็นเกตอินวันเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว <laughs> มันบิดซ้ายบิดขวาแล้ว เฮ้ย
บอกว่าลูกย้ายบอกใครดีมันเป็นโมงนี่หว่า
มายิงครับยิง
ภูผาสู้ๆใจเย็นๆภูผากำลังมาที่3เอาเลย
โอ้โหมาถึงเฮก้า หมดแหงนะครับ0แต้ม
โดนแต้มแล้วหมดเสร็จ เอาเลย
ต่อไปครับยิงเลย
ก็ต้องเข้า
เอาได้เล่นได้หูเกมได้
เดี๋ยวก่อนมาเอา
ครับมาเรียนหู้ก่อนมาเรียนหู้ก่อน
มันจะได้หู้ไง
เข้าก่อนเข้าก่อนเอ้ย ต่อไปครับ
ยังไม่เหลือหลายลูก เหลือ3คนก็ได้แต้มเดียวเนี่ย
ใจว่าเล่นวันนี้แล้วเดี๋ยวไปลักเล่นกันคนเดียวนี่ลุ่มๆนะ เกมนี่ม่วนนะ
เดี๋ยวจะลักเล่นกันอยู่
<laughs>
ซ้อมยังไม่ได้ตีลักเล่นกันนี่
เล่นกันได้